สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ แท่นตัดไฟเบอร์ สิบสี่ นิ้ว U-Lock นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดของ U-Lock เลยนะครับ ถูกพัฒนามานะครับเรามาดูจุดเด่นๆของเจ้าตัวแท่นตัดตัวนี้กันนะครับผม จุดเด่นเลยเนี่ยที่เราเห็นมามองเข้ามาเห็นปุ๊บเนี่ยจะเห็นด้ามจับ ด้ามจับเนี่ยที่เป็นแบบนี้มันจะมียางมาให้เราจับกระชับนะครับ แล้วก็ด้ามที่เป็นแบบนี้จะทำให้เราไม่เมื่อยเวลาที่เราใช้งานนานๆ หรือกดนานๆนะ พวกนี้มันจะรองฝ่ามือเราไว้นะครับ แล้วก็มียางด้วยสำหรับกันสั่นได้ดีเลยนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ เสื้อ เสื้อของตัวนี้เป็นเหล็กนะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ ดูดนะครับ แล้วก็มากับมอเตอร์นะครับ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับผม อยู่ที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ บางใบเนี่ยทำจากเหล็กแข็งแรงนะครับ ดูฟังเสียง อันนี้ผมลืมล็อกตัวนี้นะ นี่อ่ะ ไงแน่นนะครับ ถ้าเทียบกับตามท้องตลาดทั่วไปก็เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ แน่นตึบนะครับผม เรามาดูภายในกัน ผมเอาภายในออกมาให้ดู ภายในก็มีอะไรบ้าง จุดหลักๆสำคัญอยู่สามตัวนะครับ ทุ่นคอยแล้วก็เฟือง ผมมาดูกันที่คอยก่อนเลย เพราะว่าผมเห็นว่าคอยมันแปลกกว่าตามท้องตลาดทั่วไป อันนี้คือผมถอดจากเครื่องตามท้องตลาดนะครับ ที่ราคาประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ สองพัน กลางๆนะครับผม ดูขนาดของคอยเห็นไหมครับ คอยของ U-Lock เนี่ยจะได้ทั้งใหญ่กว่านะครับ ยาวกว่านะครับ เพื่ออะไร ตรงส่วนที่ใหญ่และยาวที่เพิ่มขึ้นมาของทุ่นและคอยนะ มันจะช่วยให้แรงบิดเนี่ยและกำลังเนี่ยเยอะนะครับ ทำให้เราตัดเหล็กที่มีความหนาได้ดีกว่าแบบทั่วไปที่เราเห็นตามท้องตลาดนะครับ นี่แล้วเรามาดูกันที่ตัวนี้ ทุ่น ทุ่นเราเห็นเลยเห็นไหมครับ มองด้วยตาเปล่านี่แตกต่างกันเห็นเลยคือขนาดของทุ่นนะครับ ขนาดของทุ่นแล้วก็ขนาดของตัว นี่เห็นไหมตัวนี้ ต่างกันที่ขนาดของทุ่นนะครับ แล้วก็ขนาดของตัวคอมนะครับ คอมเนี่ยจะมีความกว้างของคอมเนี่ยเยอะกว่านะครับ แล้วก็ ความใหญ่นี่ใหญ่กว่าเลยเห็นไหมครับ ทำให้สร้างกำลังแล้วก็แรงบิดได้เยอะเลยนะครับ มาดูกันที่เฟืองครับผมอีกตัวหนึ่งสำคัญตัวนี้ เฟืองตัวนี้เนี่ยทำจากวัสดุที่ เกรดอย่างดีนะครับ แล้วก็ชุบแข็งเราจะเห็นได้จากสีนะ สีของการชุบแข็งด้วยน้ำมันจะเป็นสีที่ออกแบบนี้นะครับ เป็นสีออกลุ้งทองนะครับ ตัวนี้คือการชุบแข็งมา ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเกิดอาการเฟืองแตกเมื่อเราตัดชิ้นเหล็กที่มีความหนาเยอะๆนะครับ ตัวนี้สำคัญนะ สามตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าข้อแตกต่างของสามตัวนี้ที่มันเป็นข้อดีนะครับ ที่ตามท้องตลาดทั่วไปยังไม่มี แล้วก็ทาง U-Lock จัดใส่มาให้นะครับผม นี่อีกหนึ่งจุดเรามาด้านหน้าเลยด้านหน้านะครับเราจะเห็นจะๆเลยก็คือฐานนะครับฐานนะถูกปรับมาให้ฐานสูงขึ้นและมีความแข็งแรงของฐานนะครับมากขึ้นกว่ารุ่นที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปนะครับและจุดที่สำคัญคือฐานยางก็ยังมีฐานยาง ช่วยอะไร ฐานยางตรงนี้นะครับเวลาเราตัดไม่ต้องกลัวมันจะลื่นไปด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาเพราะมีฐานยางรองมาด้วยและกันสั่นด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ฉากก็สามารถปรับ องศาในการตัดได้ครับสี่สิบห้าองศา นะครับผมนี่ สี่สิบห้าองศาถึงสิบห้าองศานะครับสามารถเลือกตัดได้แล้วเดี๋ยวเราไปลองตัดเหล็ก I-beam กันดูนะครับว่า จะตัดแล้วเป็นยังไงวันนี้ที่ผมจะตัดนะผมมาพูดถึงใบก่อนที่ผมจะตัดก็จะตัดสองใบนะครับ ก็คือจะมีใบที่เป็นใบดำทั่วไปก็อยู่ในเครื่องเลยนะครับใบดำทั่วไปแล้วก็ใบ Ulock Pro นะครับตัวนี้ สีเขียวนะครับผมเรามาลองตัดกันดู I-beam แล้วก็ลองจับดูว่าเวลาการตัดมันดีแค่ไหนแล้วก็ทดสอบ แท่นตัดไฟเบอร์ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมหลังที่เราลอง test นะครับ แท่นตัดไฟเบอร์ สิบสี่ นิ้ว Ulock นะครับผลออกมาเนี่ยตัดได้ดีมากนะครับกำลังดีนะครับผมแล้วก็มีความแรงค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใช้คู่กับใบตัด Ulock Pro แล้วนะครับทำให้เนื้องานเนี่ยตัดเร็วนะครับแล้วก็ประหยัดเวลานะครับแล้วก็ ตัวใบนะครับ เราจะเห็นได้จากการสึกของใบนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเทียบไปดูเลย การสึกของใบนะครับ เห็นไหมครับ การสึกของใบแล้วก็ มาดูถ้าดูให้เห็นที่เนื้อของขอบใบนะครับเราจะเห็นได้ว่าการสึกของใบดำเนี่ยมันจะสึกได้ เยอะมากนะครับแล้วก็มีมีความไม่เรียบของใบอยู่นะครับซึ่งต่างจากใบ Ulock Pro เนี่ย สึกน้อยกว่านะครับแล้วก็ตัวใบเนี่ยผิวเรียบดีเลยนะครับผมตัวนี้เวลาตัดเหล็ก I-beam นะครับแท่นตัดเนี่ยมือจับแบบนี้ดีมากเลยนะครับทำให้เราไม่รู้สึกล้าในการที่จะตัดแล้วก็ยางเนี่ยจะช่วยเรา support เวลาเครื่องสั่นนะครับเวลาตัดเหล็กและเครื่องสั่นเนี่ยตัวนี้จะช่วย support มือเราไม่ให้เราเหนื่อยล้านะครับ บางใบก็ออกแบบมาได้ดีนะครับตอนตัดไม่สั่นมากครับผม